ญี่ปุ่นเริ่มวางแผนอพยพประชาชน หกหมื่น รายจากเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นเริ่มวางแผนอพยพประชาชนชาวญี่ปุ่นจำนวน หกหมื่น รายที่อาศัยอยู่หรือเดินทางไปเกาหลีใต้เนื่องจากความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันมีชาวญี่ปุ่นอาศัยอยู่ในเกาหลีใต้ราว สามหมื่นแปดพัน รายและเดินทางไปเที่ยวอีกราว หนึ่งหมื่นเก้าพัน รายซึ่งจำเป็นต้องอพยพจากเกาหลีใต้หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นโตเกียวกำลังเสนอแผนรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ประกอบไปด้วยการจำกัดการเดินทางและการไม่สนับสนุนให้มีการเดินทางไปเกาหลีใต้ทั้งยังแนะนำให้ชาวญี่ปุ่นอพยพออกจากเกาหลีหรือหาที่หลบภัยในช่วงที่ต้องหาที่หลบภัยในกรณีที่ไม่สามารถบินออกจากเกาหลีใต้ได้โซลได้ตกลงที่จะให้ชาวญี่ปุ่นในประเทศใช้พื้นที่หลบภัยของประเทศกว่า เก้าร้อย แห่งในกรณีที่ไม่สามารถทำการบินได้พลเมืองญี่ปุ่นสามารถเดินทางกลับประเทศทางทะเลโดยใช้ท่าเรือเมืองปูซานญี่ปุ่นกำลังเจรจากับสหรัฐเพื่อให้กองทัพอเมริกันช่วยส่งตัวผู้อพยพไปยังเมืองปูซานญี่ปุ่นและสหรัฐกำลังมองหาทางเพิ่มแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อเกาหลีเหนือผ่านการห้ามค้าน้ำมันและมาตรการอื่นๆ